ศึกเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีคึกคัก วันแรกตัวเต็งแห่สมัคร 5 พรรค
ธานีครับ
สนามเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี และสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี มีผู้สมัคร ซึ่งถือว่าเป็นตัวเต็งสำคัญในการแข่งขัน อาทิ นายการกันตินัน อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีหลายสมัย ที่ได้รับการสนับสนุนจากพรรคเพื่อไทย นางสาวนายกแอนสมปรารถนาวิไกเจิดเจริญ อดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลนครอุบลราชธานี ซึ่งลาออกมาเล่นสนามใหญ่ โดยได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มคุณธรรมของนายพรชัยโควสุรัตน์ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี2สมัย นายเชิดศักดิ์โภคกุลกานนท์ อดีตผู้สมัครสส พลังประชารัฐ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มอุบลคนดี ของกลุ่มสสพลังประชารัฐในจังหวัด นายเชษฐาชัยสัตย์ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มก้าวไกล นายบัณฑิตวิลามาศอดีตผู้สมัครพรรคอนาคตใหม่ ซึ่งมายื่นสมัครในนามอนาคตของชาวอุบล รวมทั้งผู้ที่ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาจังหวัด สอบจ.พากันมายื่นใบสมัคร ที่หอประชุมศูนย์แสดงสินค้าและจำหน่ายโอท็อปอำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีกันอย่างคึกคัก
วันนี้นะครับเป็นวันที่ 2 พฤศจิกายน 2563 นะครับที่ซึ่งทาง กกต.นะครับร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้มีการจัดให้มีการรับสมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมสมาชิกนะครับวันนี้ผมก็เดินทางมาสมัครนะครับในนาม กลุ่มอุบลคนดีนะครับมาสมัครเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนายกแอนสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญนะคะผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด อุบลราชธานีหมายเลข2ค่ะในวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคมนะคะ 2563 ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็รวมไปถึงสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดด้วยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้อากาศดีมากเลยนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีผมในฐานะหนึ่งใน ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของประชาชนทั่วทุกภูมิภาคของประเทศนะครับวันนี้จะถือโอกาสเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับ วางแผนการเดินทางเพื่อมาใช้สิทธิการเลือกตั้งนะครับท้องถิ่น กลับบ้านเราครับกลับภูมิลำเนาเพื่อไป ร่วมกันแสดงพลังแล้วก็ให้เห็นคุณค่าทุกเสียงมีความหมายครับ ผมในฐานะคนไทยคนหนึ่งก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทั่วประเทศนะครับวันที่ 20 ธันวาคมนี้ครับมาร่วมกัน ใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งสองแบบนะครับก็คือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสมาชิกสภาจังหวัดนะครับ เลือกใครก็เลือกได้ครับด้วยหัวใจตามหัวใจที่ท่านปรารถนาเลยนะครับอยากจะเชิญชวนทุกท่านให้มาใช้สิทธิ์นะครับ
ทั้งนี้ภายในพื้นที่ได้มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความปลอดภัยตั้งเครื่องสแกนตรวจสอบอาวุธและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้มาตั้งจุดคัดกรองอุณหภูมิร่างกายบริเวณปากประตูทางเข้าโดยอนุญาตให้มีผู้ประสงค์ยื่นใบสมัครเข้าไปในตัวอาคารได้เท่านั้นส่วนกองเชียร์ให้รออยู่นอกตัวอาคารเพื่อลดความแออัดปริมาณผู้มายื่นใบสมัครลดปัญหาการแพร่กระจายโรคไวรัสโควิด -19 สำหรับขั้นตอนในการสมัครคณะกรรมการการเลือกตั้งให้มีการจับสลากลำดับเข้ายื่นใบสมัครของผู้มาก่อนเวลา หลังจากยื่นใบสมัครและตรวจสอบผู้สมัครไม่มีคุณสมบัติขัดต่อกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นก็จะดำเนินการจับหมายเลขประจำตัวผู้สมัครใช้ในการหาเสียงในวันเดียวกันต่อไปสำหรับการเปิดรับสมัครเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีและสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีกำหนดไว้ตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 6 พฤศจิกายน 2563 ที่ศูนย์แสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อปเซ็นเตอร์องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.
ค่ะ